สอง ช่องสะงำ จังหวัดศรีสะเกษ ตั้งอยู่บนเส้นทางสายสำคัญ คือช่องสะงำ จุดผ่านแดนไทยกัมพูชา ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจและความมั่นคงของชาติ ช่องสะงำ อยู่ห่างจากตัวเมืองศรีสะเกษราว หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร และอยู่ใกล้กับเขาพระวิหาร ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทในอดีต ทำให้บริเวณนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่หลายฝ่ายจับตามอง ช่องสะงำเป็นหนึ่งในเจ็ดช่องสำคัญบนเทือกเขาพนมดงรัก ที่เคยถูกใช้เป็นเส้นทางลักลอบขนสินค้า และขนย้ายกำลังพล ช่วงสงครามเขมรแดง จนถึงปัจจุบัน ช่องสะงำยังคงเป็นด่านที่มีบทบาททางเศรษฐกิจอย่างมาก โดยมีมูลค่าการค้าชายแดนปีละหลายพันล้านบาท เพราะเป็นเส้นทางเชื่อมไทยกับจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชา ซึ่งกำลังพัฒนาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ นอกจากนี้ ช่องสะงำยังเป็นเส้นทางสำคัญต่อการขนส่งสินค้าจากฝั่งตะวันออกของไทยไปสู่ทะเลของกัมพูชา เช่น ท่าเรือสีหนูวิว ทำให้ช่วยย่นเวลาและลดต้นทุนโลจิสติกส์ได้มหาศาล ทั้งยังเป็นประตูการท่องเที่ยวไปยังปราสาทสำคัญในฝั่งกัมพูชา เช่น ปราสาทตาเมือน และปราสาทบันทายชมา จุดสำคัญที่คนไทยหลายคนอาจไม่เคยรู้ คือพื้นที่ใกล้ช่องสะงำ เป็นหนึ่งในจุดที่มีการปักปันเขตแดนไม่ชัดเจน มีกรณีพิพาทยืดเยื้อมาตั้งแต่สมัยสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เพราะเส้นเขตแดนเดิมไม่ได้ถูกกำหนดชัดตามสภาพภูมิประเทศจริง ส่งผลให้มีโอกาสเกิดความเข้าใจไม่ตรงกัน ระหว่างสองประเทศจนบานปลายได้เสมอ หากไทยต้องเสียดินแดนรอบช่องสะงำ ไม่เพียงแต่จะสูญเสียมูลค่าทางเศรษฐกิจ แต่ยังหมายถึงการเสียจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ซึ่งควบคุมการเข้าออกเทือกเขาพนมดงรักตอนกลาง ที่อาจส่งผลต่อความมั่นคงในอนาคตของไทย นี่คือเหตุผลว่าทำไม ช่องสะงำจึงไม่ใช่แค่ด่านผ่านแดนเล็กๆ แต่เป็นพื้นที่ที่คนไทยทุกคนควรหวงแหน เพราะมันคือหนึ่งในประตูเชื่อมไทยกับกัมพูชา ที่ทรงคุณค่า ทั้งทางเศรษฐกิจ ประวัติศาสตร์ และความมั่นคง